กลางป่าลึกที่เงียบสงัด ไร้ซึ่งหมู่บ้านและผู้คน ขณะที่เดินมาหลายวัน หลวงตากวง พระชรารูปร่างผ่ายผอมเดินธุดงค์ด้วยไม้เท้าคู่ใจ แสงตะวันลับเหลี่ยมเขา เสียงจักจั่นเงียบวังเวง เหลือเพียงเสียงลมพัดต้องใบไม้เป็นระยะ ค่ำคืนนั้น เมื่อหลวงตากวงปักกลดใต้ต้นไม้ใหญ่ ท่านกลับได้ยินเสียงหมาหอนลากยาวก้องสะท้อนทั่วทั้งป่า เสียงนั้นไม่เหมือนหมาธรรมดา เพราะมันดังขึ้นพร้อมกับลมหนาวที่หอบกลิ่นคาวเลือดโชยมา หลวงตากวงนั่งหลับตาภาวนา แต่ในเงามืดกลับปรากฏดวงตาสีแดงเพลิงคู่หนึ่งจ้องมองอยู่ไม่ห่าง ร่างเงาสุนัขใหญ่โตกว่าหมาบ้านทั่วไปก้าวออกมา มันไม่เห่า ไม่คำราม กลับค่อยๆ เดินเข้ามาก้มหมอบลงต่อหน้าท่าน ใครเล่าจะรู้ ว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานหลอนที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขานกันว่า หมาสรวง วิญญาณสุนัขเฝ้าสวรรค์ ที่จะติดตามพระผู้ถือศีล เพื่อปกป้องหรือเพื่อพิพากษา กลางป่าลึกที่เงียบสงัด สายหมอกคลอเคลียยอดไม้ เสียงนกเงียบสนิทราวกับรู้ว่ามีบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น พระชรานามว่าหลวงตากวง ออกเดินธุดงค์อย่างสงบ ก้าวช้าๆ ถือไม้เท้าพยุงกาย ท่านตั้งใจเดินเข้าสู่ดงลึกเพื่อปลีกวิเวกนั่งสมาธิภาวนาให้จิตมั่นคง หลวงตากวงเป็นพระที่ถือศีลเคร่ง มักธุดงค์เพียงลำพัง แม้อายุจะมากแล้ว แต่ใจยังแน่วแน่ไม่หวั่นไหว ข้าวปลาอาหารก็ฉันแต่เพียงพอประทังชีวิต ส่วนใหญ่พึ่งบิณฑบาตตามหมู่บ้านใกล้ชายป่า แต่ครั้งนี้ท่านเลือกเส้นทางที่ไม่มีชาวบ้าน ไม่มีใครอาศัยอยู่นอกจากป่าอันเวิ้งว้าง คืนนั้นหลวงตากวงปักกลดใต้ต้นไทรใหญ่ริมลำธาร ไฟจากเทียนเล่มเล็กส่องแสงริบหรี่ ท่านนั่งขัดสมาธิภาวนาอย่างสงบ แต่แล้วในความเงียบก็มีเสียงหนึ่งแทรกเข้ามา เสียงหอนของสุนัขลากยาว ก้องสะท้อนออกมาจากความมืดของป่า ตอนแรกหลวงตากวงคิดว่าคงเป็นหมาบ้านหลงเข้ามา แต่เสียงนั้นไม่ปกติ มันโหยหวน ยาวนาน ราวกับเสียงคร่ำครวญของดวงวิญญาณ พลันลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน ก็มีกลิ่นสาบคละคลุ้งตามมาด้วย ท่านพยายามสงบจิตใจไม่หวั่นไหว เพราะรู้ดีว่าธุดงค์ในป่าลึก ย่อมต้องเผชิญทั้งสัตว์ป่า ภูตผี และอำนาจลี้ลับ แต่เมื่อเสียงหอนดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ท่านก็ลืมตาเงยหน้ามองออกไป ใต้เงาไม้ใหญ่ สายตาพระชราสบเข้ากับดวงตาสีแดงคู่หนึ่ง ที่ส่องวาวออกมาจากความมืด ร่างสุนัขสีดำตัวใหญ่เท่าลูกวัว ค่อยๆ ก้าวออกมาอย่างสง่างาม ขนมันดกดำเงาวับ แต่สิ่งที่ทำให้หลวงตากวงขนลุกคือ ท่าทีของมันไม่ได้ดุร้าย ไม่เห่า ไม่คำราม หากแต่ก้มศีรษะลงเหมือนหมอบกราบต่อหน้าท่าน หลวงตากวงนิ่งเงียบ ใจหนึ่งก็สงสัย ใจหนึ่งก็รับรู้ว่า สิ่งนี้ไม่ใช่หมาธรรมดา ทั้งคืนสุนัขตัวนั้นนั่งเฝ้าอยู่หน้ากลดไม่ไกลจากท่านนัก ดวงตาสีแดงส่องแสงวาวในความมืดตลอดเวลา เหมือนมันกำลังคุ้มครองท่าน แต่ก็เหมือนคอยจับตามองอยู่ด้วยเช่นกัน รุ่งเช้า เมื่อท่านออกบิณฑบาตที่หมู่บ้านเล็กๆ ริมป่า ชาวบ้านพากันตกใจที่เห็นสุนัขสีดำตามติดมาด้วย พวกเขากระซิบกระซาบกัน บางคนทำไม้กางเขนไล่ บางคนยกมือไหว้พระด้วยสีหน้าหวาดผวา หนึ่งในผู้เฒ่าพูดขึ้นเสียงสั่นว่า หลวงตา หมาตัวนี้ไม่ใช่หมาธรรมดา มันคือหมาสรวง วิญญาณหมาเฝ้าสวรรค์ ใครมีบุญมีศีลมันจะตามปกป้อง แต่ถ้าใครคิดร้ายต่อพระต่อผู้ทรงศีล มันจะกัดจนวิญญาณหลุดจากร่าง คำพูดนั้นทำให้หลวงตากวงยิ่งสงสัยในโชคชะตา ว่าทำไมสัตว์ลี้ลับเช่นนี้จึงมาติดตามตนเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวหลอนที่กำลังจะตามมา หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ไม่ว่าหลวงตากวงจะเดินธุดงค์ไปที่ใด สุนัขสีดำตัวนั้นก็ตามติดอยู่ไม่ห่าง มันไม่เห่าไม่กัด ไม่แสดงความดุร้ายเหมือนสุนัขป่า แต่สายตาแดงเพลิงของมัน กลับทำให้คนที่เผลอไปสบตาต้องขนลุกซู่ เหมือนโดนมองทะลุเข้าไปถึงข้างในใจ หลวงตากวงไม่ขับไล่ เพราะคิดว่าอาจเป็นสัตว์มีบุญมาอาศัยอยู่ด้วย ท่านจึงปล่อยให้มันเดินตามไปเงียบๆ คืนนั้น หลวงตากวงปักกลดกลางป่าใกล้เนินเขา พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงลอดกิ่งไม้ลงมาเป็นเงาทาบพื้นดิน เสียงจักจั่นเงียบกริบ ราวกับทั้งป่ากำลังหยุดฟังสิ่งบางอย่าง ทันใดนั้น หมาสีดำเงยหน้าขึ้นหอนเสียงยาวก้องกังวาน เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงหมาธรรมดา มันเต็มไปด้วยความโหยหวน เศร้าสร้อย และสะท้อนลึกลงไปถึงขั้วหัวใจของคนฟัง หลวงตากวงลืมตาขึ้นจากสมาธิ ท่านเห็นเงาหมาสีดำทอดยาวไปไกลผิดปกติ ราวกับร่างของมันใหญ่โตกว่าที่ตาเห็น พริบตาเดียวเงานั้นกลับเคลื่อนไหวแยกตัวออกมาเป็นหมานับสิบๆ ตัว กำลังล้อมรอบกลดของท่านเงียบๆ แต่เมื่อท่านพนมมือภาวนาสวดมนต์แผ่เมตตา เงาทั้งหมดก็ค่อยๆ จางหายไป เหลือเพียงหมาตัวเดียวที่ยังนั่งนิ่งไม่ไกล รุ่งเช้า หลวงตากวงออกบิณฑบาตในหมู่บ้านอีกครั้ง ชาวบ้านที่เห็นสุนัขสีดำตัวนี้ต่างถอยห่าง สีหน้าหวาดหวั่นไม่กล้าแม้แต่จะเดินเฉียดใกล้ บางคนกระซิบว่า นั่นมันหมาสรวงจริงๆ สมัยก่อน ป่าลึกนี้เคยมีพระธุดงค์รูปหนึ่งถูกโจรทำร้ายจนสิ้นใจ ว่ากันว่ามีหมาบ้านที่รักพระรูปนั้นมาก มันวิ่งเข้าไปกัดโจรจนตาย ก่อนจะถูกยิงตายตามไป วิญญาณมันไม่ไปไหน แต่กลับกลายเป็นหมาสรวงคอยปกป้องพระผู้ทรงศีลเรื่อยมา หลวงตากวงได้ยินก็นิ่งเงียบ ไม่แสดงอาการกลัวหรือดีใจ ท่านเพียงแต่คิดในใจว่า หากเรื่องนี้เป็นจริง งั้นหมาสีดำที่ตามตนอยู่ คงมิใช่สัตว์ธรรมดา หากเป็นวิญญาณที่ยังติดอยู่ในบ่วงกรรม แต่แล้วในคืนนั้นเอง ขณะที่หลวงตากวงกำลังนั่งสมาธิในกลด ท่านรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองอยู่จากในความมืด ลมหนาวพัดแรงผิดปกติ เงาไม้โยกไหวไปมา เสียงหมาสรวงค่อยๆ ดังขึ้นใกล้เรื่อยๆ ท่านเปิดตาช้าๆ และสิ่งที่เห็นทำให้ท่านถึงกับอึ้ง เพราะเบื้องหน้า ไม่ใช่เพียงหมาสีดำตัวเดียวอีกต่อไป แต่เป็นเงาหมาหลายสิบตัวนั่งเรียงรายอยู่โดยรอบ ดวงตาแดงเพลิงนับร้อยคู่ส่องแสงจ้องมาที่ท่านพร้อมกัน แต่พอท่านพนมมือสวดมนต์ เสียงหอนที่ก้องสะท้อนทั่วป่าก็ค่อยๆ เงียบลง ร่างเงาเหล่านั้นค่อยๆ เลือนหายไป จนเหลือเพียงหมาสีดำตัวเดิมนั่งเฝ้าอยู่ตรงนั้นอย่างสงบ หลวงตากวงจึงเอ่ยขึ้นเบาๆ ว่า เจ้าคงมิใช่สัตว์โลกธรรมดา หากเจ้ามีบุญบารมีก็ตามหลวงตาไปเถิด แต่ถ้าเจ้ามีบ่วงกรรม หลวงตาจะช่วยแผ่เมตตาให้พ้นทุกข์ หมาสรวงเงยหน้าขึ้นสบตาท่าน แววตาแดงเพลิงนั้นพลันสั่นไหวคล้ายเข้าใจสิ่งที่ท่านพูด ก่อนมันจะลุกขึ้นหมอบลงเหมือนก้มกราบแล้วนั่งนิ่งเฝ้าอยู่ตรงนั้นตลอดคืน เมื่อหมาสีดำยังคงตามไม่ห่าง หลวงตากวงเริ่มรับรู้ว่ามันมิใช่เรื่องบังเอิญ ทุกย่างก้าวที่ท่านเดินไปในป่า มันจะคอยก้าวตามเงียบๆ ดวงตาแดงเพลิงคู่นั้นส่องวาวราวกับไฟกลางคืน แต่กลับไม่ทำให้รู้สึกเป็นศัตรู ตรงกันข้าม มันเหมือนกำลังเฝ้าระวังสิ่งที่แอบซ่อนอยู่มากกว่า หลายวันต่อมา หลวงตากวงธุดงค์ลึกเข้าไปยังดงดิบที่ชาวบ้านเรียกว่าป่าต้องห้าม ชาวบ้านไม่กล้ามีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะเล่าขานกันว่า ใครเข้าไปมักหายตัวไร้ร่องรอย มีแต่เสียงหมาหอนนำทางออกมาแต่ไม่มีใครได้เห็นตัวมัน กลางวันนั้น หลวงตากวงนั่งพักใต้ร่มไม้ใหญ่ ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่เดินหาของป่าพอดี ได้เห็นสุนัขสีดำตัวนั้นนั่งเฝ้าอยู่ใกล้ๆต่างก็พากันหน้าซีด รีบเข้าไปกราบหลวงตาแล้วกระซิบด้วยเสียงสั่นๆว่า หลวงตา นั่นแหละหมาสวง มันเฝ้าสวงสวรรค์อยู่ในป่านี้ พระรูปไหนใจมั่นคงถือศีลบริสุทธิ์มันจะตามปกป้อง แต่ถ้าใครคิดร้ายกับพระหรือลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันจะกัดวิญญาณหลุดออกจากร่างไม่เหลือแม้แต่เงา คำบอกเล่าทำให้หลวงตากวงเงียบขรึมไม่ตอบไม่ยืนยัน ท่านเพียงยกมือแผ่เมตตาให้ชาวบ้านก่อนลุกเดินต่อไป ค่ำวันนั้น หลวงตากวงปักกลดใกล้ทุ่งหญ้ากว้างที่ตัดกับแนวป่า ความเงียบสงัดครอบคลุมไปทั่ว แสงจันทร์ทอดลงบนยอดหญ้าเป็นประกายวาววับเหมือนคลื่นเงิน แต่แล้ว ในสายลมอันเย็นยะเยือก ท่านก็สัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหว หมาสวงยืนเกรงมองไปทางพงหญ้าทึบ ดวงตาแดงเพลิงฉายแววกร้าว ต่างจากที่เคยนิ่งสงบมาตลอด เสียงหอนต่ำๆดังลาดจากลำคอ มันกำลังขู่ใครบางคนที่แอบซ่อนอยู่ แล้วเพียงพริบตา เงาดำร่างสูงใหญ่โผล่พรวดออกมาจากแนวไม้ เป็นชายรูปร่างกำยำ หน้าตาหยาบกร้าน สะพายปืนยาวไว้กับบ่า เขาคือพรานล่าสัตว์ที่ชาวบ้านหวาดกลัว พรานผู้นี้เหลือบตามองหมาสีดำแล้วหัวเราะหยัน ก็แค่หมาเฝ้าป่าจะทำอะไรได้ ว่าแล้วก็ยกปืนขึ้นเล็งตรงหัวมันทันที แต่ก่อนที่ไกปืนจะถูกเหนี่ยว ลมแรงจัดพัดวูบขึ้นจนหญ้าทั้งทุ่งเอนไหวเหมือนคลื่นทะเล ร่างพรานโงนเงนเหมือนถูกผลักจากแรงที่มองไม่เห็น เขาล้มกลิ้งไปกับพื้นปืนกระแทกจนหลุดจากมือ ในความมืดนั้น หลวงตากวงเห็นชัดเจนว่า เงาของหมาสวงได้แยกตัวออกจากพื้น กลายเป็นหมานับสิบสิบตัวโผล่ขึ้นจากเงาหญ้าล้อมพรานเอาไว้เต็มไปหมด ดวงตาแดงนับสิบคู่จ้องพรานอย่างเอาเป็นเอาตาย พรานร้องลั่น รีบคว้าปืนวิ่งหนีเข้าป่าทิ้งเสียงโวยวายดังลั่น ทว่าหลวงตากวงกลับนั่งสงบอยู่ในกลด สวดมนต์แผ่เมตตาให้ทั้งพรานและเหล่าเงาหมาที่โผล่ขึ้นมา พอเสียงบทสวดดังออกมา เงาหมานับสิบก็ค่อยๆเลือนหายไปทีละตัว จนเหลือเพียงหมาสวงตัวเดิมนั่งเฝ้าอยู่หน้ากลดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คืนนั้นหลวงตากวงนั่งนิ่งครุ่นคิดอยู่ในใจ นี่คือการปกป้องพระอย่างที่ชาวบ้านเล่าขานจริงๆหรือ หรือแท้จริงแล้ว หมาสวงกำลังใช้ร่างนี้ลงโทษผู้คิดร้ายในนามของกรรม หลังเหตุการณ์ที่พรานหนีไปด้วยความหวาดกลัว หลวงตากวงเริ่มตระหนักว่า หมาสวงไม่ใช่เพียงแค่เฝ้าท่าน แต่ยังปกป้องท่านจากอันตรายจริงๆ แต่ความรู้สึกในใจพระชรายังคงไม่แน่ชัด มันคือการช่วยเหลือ หรือคือการลากใครก็ตามที่คิดร้ายเข้าสู่บ่วงกรรมกันแน่ หลายวันต่อมา หลวงตากวงเดินธุดงค์ต่อไปยังทางแคบที่ชาวบ้านเรียกกันว่าด่านผีผ่าน ทางเส้นนี้เป็นทางเกวียนเก่าในอดีต แต่ปัจจุบันไม่มีใครกล้าใช้ เพราะเล่ากันว่ามีดวงวิญญาณเร่ร่อนและเงาหมาดำเฝ้าอยู่ตรงด่านพอดี เย็นวันนั้น หลวงตากวงปักกลดกลางด่านพอดี เพราะท่านมิได้ยึดติดว่าที่ใดอับมงคลหรือศักดิ์สิทธิ์ หากเป็นเพียงสถานที่ในโลกธาตุก็ล้วนเป็นที่ว่างแห่งธรรมทั้งสิ้น แต่ทันทีที่ค่ำลง กลับมีเสียงฝีเท้าแอบย่องเข้ามาใกล้ เป็นชายสามสี่คนสวมผ้าขาวม้าถือมีดดาบ บางคนก็แบกปืน เสียงกระซิบกระซาบฟังได้ความว่า พวกมันคิดจะปล้นพระธุดงค์ เพราะเชื่อว่าพระมักมีเครื่องรางของขลังหรือเงินติดตัวบ้างไม่มากก็น้อย หลวงตากวงนั่งนิ่งอยู่ในกลดไม่หวาดกลัวแม้แต่น้อย ท่านเพียงพนมมือแผ่เมตตาให้พวกโจร แต่แล้ว หมาสรวงที่นอนหมอบอยู่ก็ลุกขึ้นยืน ดวงตาสีแดงลุกวาบ ขนดำทั้งตัวชูชัน มันก้าวออกไปยืนขวางกลางทาง โจรที่เห็นต่างหัวเราะเยาะ ก็แค่หมาตัวเดียว ยิงมันซะ ทันใดนั้น พรานคนหนึ่งเหนี่ยวไกปืนเสียงดังสนั่นสะเทือนทั้งป่า แต่กระสุนกลับไม่โดนหมาดำตรงหน้า มันกลับพุ่งย้อนกลับไปเฉียดหูผู้ยิงเองจนล้มคะมำไปกับพื้น ชายอีกคนตะโกนลั่น ของไม่ดีแน่แล้วพี่ มันไม่ใช่หมาธรรมดา และในวินาทีนั้นเอง เงาของหมาสรวงก็ทอดยาวขึ้นบนพื้น ก่อนจะแยกแตกออกมาเป็นเงาหมาดำหลายสิบตัวล้อมรอบพวกโจรเอาไว้ทุกด้าน เสียงหอนโหยนดังสนั่นจนพวกมันมือไม้สั่น บางคนวิ่งหนีสุดชีวิต แต่เหมือนถูกลมแรงผลักจนหกล้มลงกับดิน บางคนกรีดร้องว่าเห็นเงาหมาพุ่งเข้ากัดแขนกัดคอ แม้ตัวจริงของหมาสรวงยังยืนอยู่เฉยๆข้างหน้า ภาพนั้นทำให้โจรทั้งกลุ่มแตกตื่นวิ่งหนีไม่คิดชีวิต ทิ้งอาวุธไว้เกลื่อนทาง เสียงกรีดร้องลั่นป่าค่อยๆห่างออกไป เหลือเพียงความเงียบสงัดและเสียงลมหายใจหนักๆของหมาสรวง มันหันกลับมามองหลวงตากวง ดวงตาสีแดงเพลิงยังส่องวาว ทว่าคราวนี้ไม่ดุดัน แต่กลับสั่นไหวราวกับแฝงความเจ็บปวดบางอย่างอยู่ในนั้น หลวงตากวงกล่าวเบาๆ เจ้ากำลังรับกรรมแทนเขา หรือเจ้ากำลังผูกกรรมเพิ่มขึ้นมาเอง หมาสรวงไม่ตอบ เพียงแต่นั่งหมอบลงตรงหน้ากลดเหมือนเดิม เสียงหอนสุดท้ายของคืนนั้นยาวนาน สะท้อนก้องทั้งด่านป่า ราวกับเสียงคร่ำครวญของวิญญาณเร่ร่อนที่ยังไม่อาจไปผุดไปเกิดได้ หลายคืนผ่านไป หลวงตากวงยังคงธุดงค์ลึกเข้าไปในดงดิบ ความสงัดของป่าใหญ่ยิ่งทวีความเงียบงัน เสียงจักจั่นที่เคยดังระงมกลับเงียบหาย เหมือนทั้งป่ากำลังเฝ้ามองท่านและหมาสรวงที่คอยติดตามอยู่ไม่ห่าง คืนหนึ่ง ขณะที่หลวงตากวงนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่ เสียงหอนของหมาสรวงก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนทุกคืน มันหอนลากเสียงยาว จนเสียงก้องสะท้อนเหมือนเสียงร่ำไห้มากกว่าเสียงหมา ลมหนาววูบหนึ่งพัดมา กลิ่นคาวเลือดโชยแรงจนพระชราต้องเบิกตาขึ้น พอรุ่งสาง เมื่อท่านเดินออกมาตามเสียงเมื่อคืน ก็พบภาพสยดสยองที่ทำให้ชาวบ้านใกล้เคียงพากันขนหัวลุก ชายคนหนึ่งนอนตายคาต้นไม้ริมลำธาร ศพถูกกัดจนแหว่งวิ่น เลือดสาดกระเซ็นเต็มพื้นหญ้า เนื้อขาดวิ่นราวกับโดนสัตว์นับสิบรุมแทะ แต่แปลกที่ไม่มีรอยเท้าสัตว์ใหญ่แม้แต่รอยเดียว ข่าวลือกระจายไปทั่วหมู่บ้าน ว่าเป็นหมาสรวงลงโทษ เพราะชายผู้นั้นเป็นโจรที่เคยปล้นฆ่าพระเมื่อหลายปีก่อน กรรมจึงตามสนองเอาตัวตายคาป่า ชาวบ้านมากราบหลวงตากวง บางคนถึงกับก้มลงกราบเท้าขอขมาที่คิดร้ายหรือเคยลบหลู่พระในอดีต พวกเขาเชื่อว่า หมาสรวงไม่ได้มาเพื่อใครอื่น แต่มาเพื่อคุ้มครองพระผู้ทรงศีลรูปนี้โดยเฉพาะ แต่สำหรับหลวงตากวง ใจกลับไม่ได้ยินดีเหมือนชาวบ้าน เพราะสิ่งที่ท่านเห็นเมื่อคืนก่อนรุ่งสาง คือเงาหมานับสิบตัวพุ่งใส่ชายคนนั้น เสียงกัดฉีกชัดเจนในความมืด แม้พระชราจะสวดมนต์แผ่เมตตาเท่าใด แต่เสียงกรีดร้องของชายคนนั้นก็ค่อยๆเบาลงจนกลายเป็นความเงียบวังเวง ท่านนั่งนิ่งอยู่นานครุ่นคิดว่า หมาสรวงกำลังช่วยปกป้องพระจริงๆ หรือแท้จริงแล้ว มันเพียงแค่ตามหาผู้มีบาปกรรมเพื่อกลืนกินวิญญาณ คืนนั้นเอง ขณะที่หลวงตากวงกำลังนั่งสมาธิ เสียงหมาสรวงหอนอีกครั้ง คราวนี้มันหันหน้ามาทางท่านโดยตรง ดวงตาสีแดงเพลิงส่องสว่างในเงามืด ท่านรู้สึกได้ถึงความทุกข์ทรมานบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในแววตานั้น หลวงตากวงเอ่ยเบเบ เจ้ากำลังติดอยู่ในบ่วงกรรมใช่หรือไม่ เจ้าฆ่าเพื่อปกป้องแต่กลับกลายเป็นผูกกรรมซ้ำซาก หมาสรวงหมอบลงกับพื้น ร่างสั่นสะท้านเล็กน้อยเหมือนเข้าใจสิ่งที่ท่านพูด แต่มิอาจหลุดพ้นจากสิ่งที่พันธนาการอยู่ หลวงตากวงจึงตั้งจิตแผ่เมตตาให้เจ้าหมาตัวนั้นมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ทว่าลึกๆในใจท่านก็รู้ดีว่าเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆ บ่วงกรรมที่พันธนาการวิญญาณหมาสรวง อาจกำลังจะเปิดเผยที่มาในไม่ช้านี้ คืนนั้น พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงสลัวทั่วป่าดิบ ลมพัดแรงจนกิ่งไม้เสียดสีกันดังเอียดอาด หลวงตากวงนั่งสมาธิภาวนาอยู่ในกลด ขณะที่หมาสรวงนั่งนิ่งไม่ห่างเหมือนยามปกติทุกคืน แต่แล้ว เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมา ไม่ใช่เสียงหอนของหมา ไม่ใช่เสียงลมพัด หากแต่เป็นเสียงมนุษย์ หลวงตา ท่านจำข้าได้หรือไม่ หลวงตากวงค่อยๆ ลืมตาหันไปมอง เห็นชายหนุ่มรูปร่างผอมสูง สวมผ้าขาวหม่นเดินออกมาจากเงามืด ดวงตาแดงก่ำ ใบหน้าเศร้าสร้อยเหมือนคนมีเวรมีกรรม หลวงตากวงจ้องอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพึมพำออกมาเบาๆ เจ้าคือศิษย์เก่าของหลวงตาใช่หรือไม่ อินใช่ไหม ชายหนุ่มพยักหน้าช้าๆ น้ำตาคลอเบา ใช่ขอรับหลวงตา ข้าคืออิน ศิษย์ที่ท่านเคยสอนธรรมให้ แต่ข้าโง่เขลาหลงไปทำผิดศีล ดื่มเหล้าเล่นการพนัน และถึงขั้นทำร้ายคนอื่น ข้าไม่ฟังคำสอนของท่านเลย จนที่สุดข้าก็ถูกกรรมตามทัน เสียงชายหนุ่มเริ่มสั่นเครือ คืนที่ข้าตาย ข้าถูกหมาดำกัดจนวิญญาณหลุดจากร่าง รู้ตัวอีกที ข้าก็กลายเป็นหนึ่งเดียวกับมัน ข้าคือหมาสรวง วิญญาณที่ไม่มีวันไปไหน ต้องเวียนวนเฝ้าปกป้องพระผู้ทรงศีลเพื่อใช้หนี้กรรมที่ข้าเคยทำ หลวงตากวงนิ่งไปนาน สายตาเต็มไปด้วยความสงสาร อินเอ๋ย เจ้ากลายเป็นเช่นนี้เพราะบ่วงกรรม เจ้าคอยปกป้องหลวงตา แต่ทุกครั้งที่เจ้าใช้ความรุนแรง เจ้ากลับผูกกรรมซ้ำเข้าไปอีก เจ้ารู้ตัวหรือไม่ อินก้มหน้าร้องไห้ ข้ารู้ขอรับ ทุกครั้งที่กัด ทุกครั้งที่ฆ่า ข้ารู้สึกเจ็บร้าวในวิญญาณ แต่ข้าก็หยุดไม่ได้ มันเป็นเหมือนคำสาป กรรมบังคับให้ข้าต้องทำเช่นนั้น หมาสรวงที่นั่งอยู่ตรงนั้นค่อยๆ ก้าวเข้ามา ดวงตาแดงเพลิงส่องสว่าง อินหันไปมองมันแล้วกลับหันมายังหลวงตากวงอีกครั้ง นั่นแหละหลวงตา ร่างจริงของข้า ร่างที่กรรมบังคับให้เป็นทั้งเป็นคนและเป็นหมาในเวลาเดียวกัน เสียงสะอื้นปนหอนดังขึ้นพร้อมกันเหมือนสองวิญญาณอยู่ในร่างเดียว หลวงตากวงจึงพนมมือแผ่เมตตาแล้วกล่าวเสียงหนักแน่น เจ้าจงอย่าหลงผิดอีกเลยอิน หากเจ้ามีศรัทธาจริง หลวงตาจะช่วยหาทางปลดปล่อยเจ้าให้พ้นจากบ่วงนี้ อินคุกเข่าลงก้มกราบหลวงตากวง น้ำตาไหลอาบแก้ม หากท่านเมตตา ข้าพร้อมจะยอมรับทุกสิ่ง ขอเพียงได้พ้นจากความเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์นี้ คืนนั้น หมาสรวงนั่งหมอบอยู่หน้ากลด ร่างสั่นสะท้านเหมือนกำลังร้องไห้ เสียงหอนโหยหวนสะท้อนทั้งป่า แต่คราวนี้แฝงด้วยความสิ้นหวังและการวอนขอมากกว่าความน่ากลัว หลังจากคืนที่อินศิษย์เก่าได้ปรากฏตัว หลวงตากวงเริ่มเข้าใจความจริงมากขึ้น ว่าหมาสรวงมิใช่วิญญาณเร่ร่อนธรรมดา แต่มันคือวิญญาณศิษย์ผู้หลงผิด ที่ต้องชดใช้กรรมด้วยการกลายเป็นหมาเฝ้าสรวง หลายคืนต่อมา หลวงตากวงนั่งสมาธิภายใต้แสงจันทร์ อินปรากฏกายขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้สีหน้าเขาเต็มไปด้วยความอ่อนล้า เหมือนวิญญาณที่ใกล้จะทนไม่ไหว หลวงตา ข้าทรมานเหลือเกิน ข้าอยากพ้นจากร่างนี้เสียที แต่ทุกครั้งที่มีคนคิดร้ายต่อพระ กรรมจะบังคับให้ข้าแปลงเป็นหมาสรวงพุ่งเข้าไปกัดกินวิญญาณพวกนั้น ข้าไม่ได้อยากฆ่า แต่ก็หยุดไม่ได้ หลวงตากวงหลับตานิ่ง พนมมือแล้วเอ่ยเบาๆ เจ้าคือศิษย์เก่าของหลวงตา เจ้าจงรู้ไว้เถิดว่า กรรมที่เจ้าก่อไว้ไม่อาจลบล้างได้ด้วยการก่อกรรมใหม่ หากอยากพ้น เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะวาง แม้เจ้าจะเป็นหมา แต่จิตเจ้าก็ยังเป็นคน หากตั้งมั่นในศรัทธายังมีทางปลดปล่อย อินทเงยหน้ามองน้ำตาไหลอาบแก้ม แล้วข้าจะวางได้อย่างไรหลวงตา ในเมื่อเพียงแค่ความคิดร้ายของใครสักคน ก็ปลุกข้าให้กลายเป็นอสูรวิ่งเข้าไปกัดกินเขาทันที ข้าเหมือนเป็นทาสของกรรมไม่มีทางเลือกเลย หลวงตากวงนิ่งฟัง พลางยกสายตาขึ้นมองหมาสรวงที่นั่งหมอบอยู่ ดวงตาแดงเพลิงของมันสั่นไหวเหมือนสะท้อนความทุกข์ที่อินกล่าวทุกถ้อยคำ พระชราจึงตอบด้วยเสียงหนักแน่น เจ้ามีทางเลือกเสมออิน แม้ร่างเจ้าจะถูกบังคับให้กลายเป็นหมาสรวง แต่ใจเจ้ายังเลือกได้ว่า จะเกลียดเขาหรือจะเมตตาเขา หากเจ้าแผ่เมตตาแทนความโกรธ สักวันหนึ่งบ่วงนี้จะค่อยๆ คลาย อินส่ายหน้าช้าๆ ข้าเคยพยายามแล้วหลวงตา แต่ทันทีที่เจอคนคิดร้าย ภาพเลือด ภาพความแค้นจากชาติที่แล้วก็ไหลทะลักเข้ามา ข้าเหมือนถูกกักขังอยู่ในกรงแห่งกรรมไม่รู้จะหลุดออกไปยังไง หลวงตากวงยกมือขึ้นเหนือศีรษะสวดภาวนา เสียงสวดดังกังวานก้องไปทั่วทั้งป่า ขณะนั้นเอง หมาสรวงเงยหน้าหอนเสียงยาว เสียงนั้นไม่โหดร้ายดังเช่นทุกครั้ง แต่กลับเต็มไปด้วยความเศร้า ราวกับเสียงของมนุษย์กำลังร่ำไห้ อินทรุดตัวลงกับพื้น ข้าอยากพ้นแล้วหลวงตา ถ้าการตายครั้งนี้ยังไม่พอ ข้าพร้อมจะรับอีกกี่ครั้งก็ได้ ขอเพียงหลุดพ้นจากร่างหมานี้เสียที หลวงตากวงเอ่ยขึ้นช้าๆ การตายซ้ำไม่ช่วยให้พ้น เจ้าต้องเรียนรู้การปล่อยเท่านั้น กรรมใดที่ผูกไว้จงยอมรับและปล่อยด้วยใจ เมื่อนั้นโซ่ตรวนที่พันธนาการเจ้าจะค่อยๆ หายไปเอง อินฟังคำสอนนั้น ดวงตาแดงก่ำเริ่มมีแสงสว่างวูบหนึ่งเกิดขึ้น คล้ายประกายแห่งความเข้าใจ เขาก้มกราบหลวงตากวงอีกครั้งน้ำตาไหลพราก ถ้าเช่นนั้นหลวงตา โปรดช่วยชี้ทางให้ข้า ข้าจะตั้งใจภาวนาตามท่านแม้จะอยู่ในร่างหมาก็ตาม คืนนั้นทั้งคืน เสียงสวดมนต์ของหลวงตากวงดังประสานไปกับเสียงหอนโหยหวนของหมาสรวง ราวกับสองโลกกำลังเชื่อมกันไว้ โลกของคนที่ยังมีร่างกับโลกของวิญญาณที่ติดค้าง และนั่นคือก้าวแรกของการเรียนรู้สัจธรรมในร่างหมา หลายวันผ่านไป หลวงตากวงยังคงเดินธุดงค์ลึกเข้าไปในป่าดงดิบ โดยมีหมาสรวงตามคอยเฝ้าไม่ห่าง ทั้งสองเหมือนเงากับร่าง แม้จะต่างภพกันแต่ก็มีสายใยบางอย่างผูกโยงไว้ คืนนั้นแสงจันทร์เต็มดวงอีกครั้ง หมอกขาวลอยต่ำคลอรอบกลด ป่ารอบด้านเงียบงันผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงจักจั่นสักตัว หลวงตากวงสัมผัสได้ทันทีว่าเคราะห์ใหญ่กำลังมาเยือน ไม่นาน เสียงฝีเท้าหนักๆ ดังแว่วขึ้นจากเงามืด พร้อมเสียงหัวเราะหยาบโลน ชายสามคนหอบอาวุธเข้ามา พวกมันคือพรานเถื่อนที่บูชาความตาย ใช้เวทไสยดำล่าสัตว์ป่ามาถวายครูหมอ ฮ่าฮ่าฮ่า พระแก่ เจ้ามาคนเดียวหรือ คงเป็นโชคร้ายของเจ้าแล้ว ชายผู้เป็นหัวหน้าพูดดวงตาแดงโร่เพราะเสพยามากเกิน หลวงตากวงลืมตาขึ้นมองแล้วกล่าวเสียงสงบ อาตมามาเพื่อภาวนามิได้ทำร้ายใคร จงอย่าเพิ่มกรรมด้วยการลบหลู่ศีลเถิด แต่พรานพวกนั้นหัวเราะเยาะ ศีลไม่ศีลข้าต้องการเลือดพระนี่แหละ ครูหมอบอกว่าเป็นของดีนัก ทันใดนั้นเอง หมาสรวงคำรามลั่น ดวงตาแดงเพลิงส่องสว่างกระโจนออกจากเงามืดใส่พรานทั้งสาม มันกัดขย้ำอย่างดุร้าย เสียงกรีดร้องดังสะท้อนก้องป่าจนเลือดสาดเต็มพื้นดิน อินในร่างคนปรากฏขึ้นพร้อมๆ กับร่างหมา เขาตะโกนเสียงสั่น หลวงตา ข้าทำไม่ได้ ข้าหยุดไม่ได้ ทุกครั้งที่เจอคนคิดร้ายกรรมมันบังคับให้ต้องฆ่า หลวงตากวงรีบตั้งสติยกมือสวดภาวนา เสียงบทสวดดังก้องขึ้นเหนือเสียงโหยหวน อินเอ๋ย เจ้าจงหยุดเสียเถิดอย่าให้กรรมผูกซ้ำ เจ้าจงมองพวกเขาด้วยเมตตาไม่ใช่ความแค้น หมาสรวงกัดคอพรานคนสุดท้ายล้มลงนอนแน่นิ่ง ก่อนที่มันจะสะบัดหัวอย่างเจ็บปวด ดวงตาแดงเพลิงเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินหม่น อินทรุดลงกับพื้น มือกุมหน้าอกร่างกายสั่นสะท้าน ข้าทำร้ายเขาอีกแล้วหลวงตา ข้าไม่มีทางหลุดพ้น หลวงตากวงนั่งลงตรงหน้า วางมือบนศีรษะของอินเอ่ยเสียงอ่อนโยน ไม่จริงอิน แม้เจ้าจะพลาดไป แต่เจ้าก็ยังสำนึก ยังร้องไห้ ยังทุกข์กับสิ่งที่ทำ นั่นคือหนทางแห่งการหลุดพ้น จงตั้งใจแผ่เมตตาให้ผู้ที่เจ้าฆ่า ให้เขาได้รับบุญจากเจ้า แล้วเจ้าจะค่อยๆ หลุดจากบ่วงกรรม อินกัดฟันหลับตาน้ำตาไหลอาบแก้ม เขาพนมมือขึ้นสั่นเทา แล้วเริ่มสวดตามเสียงหลวงตากวง สัพเพสัตตา สุขีโหนตุ ทันใดนั้น ป่ารอบด้านสว่างไสวราวกับมีแสงเหนือสาดลงมา ร่างหมาสรวงค่อยๆ โปร่งใสกลายเป็นละอองแสงสีทองกระจายหายไป อินเงยหน้ามองหลวงตากวง รอยยิ้มแรกนับตั้งแต่ตายปรากฏขึ้นบนใบหน้า ขอบพระคุณหลวงตา ข้าหลุดพ้นแล้ว พูดจบ ร่างอินก็สลายไปพร้อมกับแสงสว่าง เหลือเพียงความเงียบสงัดในป่า และกลิ่นดอกไม้ป่าลอยคลุ้งราวกับสวรรค์เปิดทาง หลวงตากวงยกมือพนมหลับตาแผ่เมตตา ขอให้เจ้าพ้นทุกข์ อินเอ๋ย กรรมที่ผูกมานานแสนนานได้คลี่คลายแล้ว คืนนั้น กลดของพระชราเปล่งแสงสงบสว่างอยู่กลางดงดิบ และตำนานหมาสรวงก็ถูกเล่าขานต่อไป ว่าเป็นวิญญาณศิษย์ผู้หลงผิด ที่ได้รับการปลดปล่อยด้วยเมตตาและสัจธรรม